ยั่วรัก เพลิงพิศวาส ตอนจบ ณ ห้องทำงานของทัน ย้อนกลับไปตอนที่ทันกับปาวลีนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะด้วยความเร่งรีบ โปรเจกต์นี้ต้องเตรียมนำเสนอในวันรุ่งขึ้น เขาทั้งคู่ง่วนอยู่กับการเคลียร์งานตามที่ลูกค้าสั่งให้แก้ ปาวลีคือผู้ที่ทำงานได้ตรงตามที่เขาต้องการมากที่สุด เขาจึงให้เธอลงโปรเจกต์นี้ควบคู่กับเขา ทั้งคู่ทำงานร่วมกันยาวนานกว่า2 เดือนแล้ว และแล้วโปรเจกต์ก็จะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้ เขาจะได้มีเวลาอยู่กับพิมดาเสียที ในขณะที่ทำงานร่วมกันอยู่นั้น กระดาษกับปากกาได้หล่นลงสู่พื้น เปาวลีจึงอ้อมกลับมาเก็บปากกาที่บริเวณโต๊ะของเขา เปาเก็บให้นะคะ ไม่เป็นไร ผมเก็บเอง แต่เปาวลีเดินมาถึงเก้าอี้เขาแล้ว เธอก้มลงเก็บพร้อมกับที่เขาโน้มตัวลงไปพอดี ทันใดนั้น พิมดา ภรรยาของเขาก็เข้ามาเห็นภาพพอดี ด้วยความที่ช่วงนี้พิมดามีลักษณะที่แปลกไป หึงหวงจนเกินพอดี โดยเฉพาะกับเปาวลีเลขาของเขาทำให้เธอไม่พอใจอย่างยิ่ง และวิ่งร้องไห้ออกจากห้องไป คุณทันคะ คุณพิมพ์คะ เปาวลีชะงักเมื่อเห็นหน้าของพิมดาไม่สู้ดีนัก พิมพ์ คุณพิมพ์ ทันเงยหน้ามาเห็นพิมดาร้องไห้ แล้ววิ่งหนีไป เขาจึงรีบวิ่งตาม แต่พิมดาขึ้นรถของพี่ชายและขับออกไปแล้ว เขาจึงทำหน้าเศร้ากลับมา เป็นไงบ้างคะคุณทัน ไม่ทัน พิมพ์วิ่งขึ้นรถคุณมังกรไปแล้ว คุณลองปรับความเข้าใจกับเธอไหมคะ ผู้หญิงอารมณ์อ่อนไหวง่าย แต่โกรธแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะคะ เปาขอโทษด้วยนะคะ คุณพิมพ์เธอน่าจะหึงเปาอะค่ะ หลายครั้งที่เธอเหมือนพูดค่อนแคะ แต่เปาไม่ได้คิดอะไรนะคะ เปาเข้าใจเธอค่ะ ครับ ผมต้องขอโทษแทนพิมพ์อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้พิมพ์หงุดหงิดง่าย ไม่รู้เป็นอะไร สามีภรรยาก็อย่างนี้แหละค่ะ เปาเข้าใจนะคะ แต่ถ้าคุณทันให้เปาช่วยอะไร บอกเปาได้เลยนะคะ เปายินดีค่ะ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอโทรหาพิมพ์ก่อนนะครับ ท่านออกไปโทรศัพท์ข้างนอก แต่โทรเท่าไหร่ พิมพ์ก็ไม่รับสาย เขาเลยโทรหามังกร ในรถของมังกรมือถือของเขาดังขึ้น อ้าว คุณทันโทรมาละ พี่มังกรไม่ต้องรับนะ พิมพ์พูดพร้อมกับน้ำตาที่หลั่งไหล ตกลงเรื่องมันเป็นยังไง จะเล่าให้ฟังได้อย่างยายพิมพ์ พิมพ์ถอนหายใจแล้วพูดขึ้น พิมพ์คิดว่า ทันเขาน่าจะนอกใจพิมพ์ ฮะ แล้วแกรู้ได้ยังไง เขาสังเกตจากพฤติกรรมที่เขากับเลขามีต่อกัน ช่วงหลังๆ หลังจากที่กลับจากฮันนีมูน เขาก็โทรหากันบ่อยๆ แถมยังใกล้ชิดกันตลอดเวลาด้วย แล้วจะให้พิมพ์คิดว่ายังไงล่ะพี่มังกร เราคิดมากไปเองหรือเปล่า ไม่ พิมพ์มีลางสังหรณ์ พิมพ์ว่ามันไม่ชอบมาพากล พี่มังกรพาพิมพ์ไปที่บ้านพักตากอากาศที่ประจวบหน่อยได้ไหม พิมพ์อยากอยู่คนเดียวสักพัก แล้วไม่ต้องบอกพ่อกับแม่นะ แล้วจะไปอยู่กับใคร พี่ก็มีงานรออยู่ น่าจะค้างกับพิมพ์ได้แค่คืนนี้คืนเดียวนะ พิมพ์บอกแจ่มไว้แล้ว แจ่มจะอยู่เป็นเพื่อนพิมพ์เอง พิมพ์โทรแจ้งแม่บ้านที่ดูแลบ้านหลังนี้อยู่ เพื่อให้เธอจัดเตรียมบ้านให้พร้อม แต่พี่ห้ามบอกพ่อกับแม่นะ เดี๋ยวท่านจะเป็นห่วง พิมพ์อยากอยู่ที่นั่นสักพัก แล้วหายไปอย่างนี้ไม่กลัวสามีเป็นห่วงหรอ อาจจะดีก็ได้นะ เขาจะได้มีเวลาอยู่กับเลขาของเขาไง มังกรขับรถและเหลือบตามองดูน้องแล้วก็พูด เลขาคุณเปาวลีนะ ใช่ คนนั้นแหละ ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ มังกรเองก็อยากรู้ความจริงซะแล้ว เรื่องนี้มีมูลหรือไม่ ถ้าอยากพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ พี่จะไปส่ง แต่พี่ควรจะต้องบอกพ่อแม่นะ ว่าเรามาพักตากอากาศที่นี่ แล้วก็จะบอกเรื่องท้องด้วย เพราะว่าจะได้ไม่ดูขัดแย้งกัน เผื่อท่านอยากจะมาพักด้วย จะได้ดูแลพิมพ์กับลูกในท้องนะ ก็ตามใจ พี่เป็นห่วงเราจะได้มีคนคอยระวัง ยิ่งท้องอ่อนๆก็ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งคู่จึงมุ่งหน้าไปยังบ้านพักตากอากาศ ณ ห้องทำงานของทัน คุณพิมพ์รับโทรศัพท์หรือยังคะ เปาวลีถาม ยังครับ น่าจะยังโกรธอยู่ แต่เดี๋ยวก็คงจะหายแหละ ตอนนี้น่าจะถึงบ้านแล้ว เรารีบทำงานกันเถอะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนำเสนอพรุ่งนี้ ค่ะคุณทัน ทันและเปาวลีทำงานจนดึก ทั้งคู่และทีมงานต่างเร่งรีบอย่างสุดฝีมือ คุณทันครับ วันนี้ผมไปส่งคุณเปาเองนะครับ คุณทันจะได้รีบกลับไปพักผ่อน พนักงานอีกคนขันอาสาไปส่งเลขาสาวสวย ครับได้ครับ ทันยินดีมาก และรีบบึ่งรถกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านเขารีบขึ้นไปหาพิมดา แต่ไร้วี่แววของภรรยา เขาตามหารอบบ้านก็ไม่เจอ ถามแม่บ้านก็บอกว่า พิมพ์เข้ามาเมื่อตอนบ่าย แล้วเก็บเสื้อผ้าออกไปกับมังกรแล้ว น่าจะไปบ้านพ่อกับแม่ เขาค่อยเบาใจที่ภรรยาไปกับพี่ชาย เขาจึงกดโทรศัพท์หาทั้งคู่ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเลยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย รุ่งเช้าเมื่อนำเสนองานเสร็จ โปรเจกต์ได้รับการตอบรับที่ดี เขาดีใจมาก จึงรีบปรี่มาหาภรรยาที่บ้านของพ่อตา เขาเจอกมลนั่งอยู่ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีท่าน เป็นไงมาไงถึงมาที่นี่ล่ะ ปกติเวลานี้จะอยู่ที่บริษัทไม่ใช่เหรอ พ่อครับ พิมพ์มาที่นี่ไหมครับ วันนี้ยังไม่เห็นเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับพ่อ คือพิมพ์ลืมของสำคัญนะครับ ผมก็เลยจะเอามาให้ แต่สงสัยจะกลับบ้านแล้วมั้งครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ โชคดี ยายพิมพ์ไม่ได้มาที่นี่ น่าจะประมาณ2 วันแล้วแหละ ก็น่าจะกลับไปเอาของที่บ้านแล้วละมั้ง ไปไป เดี๋ยวยายพิมพ์จะรอนานแล้วหงุดหงิดอีก ครับพ่อ สวัสดีนะครับ เขาขอตัวลา พิมพ์ไปไหนกันแน่ เขาคิด ดูจากท่าทางของพ่อตา ก็น่าจะไม่รู้จริงๆ เขากลับมาที่บ้านและพยายามคิด ในระหว่างนั้นมังกรก็โทรศัพท์หาพี่จิตรา แม่ครับ ผมมีข่าวดีจะบอก แม่จะมีหลานแล้วนะ ฮะ แกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมแม่ไม่รู้ ไม่ใช่ผมครับแม่ ยายพิมพ์ท้องแล้ว ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักที่ประจวบ ผมมาส่งน้องแล้ว และกำลังจะกลับ ถ้าแม่อยู่เหงาๆ ก็ไปอยู่กับยายพิมพ์ที่นี่สักพักก็ได้นะครับ เห็นบอกว่าอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์ ก็เลยไปพักที่นั่น ดีเหมือนกันนะลูก เดี๋ยวแม่จะชวนพ่อก่อนนะ จะได้รีบไป พิจิตตารีบบอกข่าวดีแก่สามี คุณคะ ยายพิมพ์ท้องแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ประจวบ เราไปหาลูกกันเถอะค่ะ อยู่ประจวบเหรอ เมื่อกี้ตาทันก็เพิ่งจะมาถามหา ยายพิมพ์ไปยังไงล่ะนั่น มังกรไปส่งค่ะ ตอนนี้มังกรกำลังจะกลับ บ่ายนี้เราไปหาลูกกันนะคะ ฉันดีใจมากเลย กมลคิดในใจ พิมมาดากับทันอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกัน ไปสิคุณ ไปหาลูกกัน เขาเข้าไปเก็บเสื้อผ้าแล้วบอกคนรถให้เตรียมรถเพื่อเดินทาง ฝ่ายทันร้อนใจมากที่ติดต่อภรรยาไม่ได้ เขาพยายามโทรหามังกรหลายสายกว่าจะติด มังกรรับสายแล้วพูด สวัสดีครับคุณทัน สวัสดีครับคุณมังกร คุณมังกรครับ พิมพ์อยู่กับคุณใช่ไหมครับ อ๋อ ตอนนี้แยกกันแล้วครับ แต่พิมพ์อยู่ที่ปลอดภัย คุณไม่ต้องห่วง ให้เขาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะ ผมว่า พี่มังกร บอกได้ไหมครับ ว่าอยู่ที่ไหน ผมบอกคุณได้ แต่ต้องขออนุญาตจากยายพิมพ์ก่อน ว่าเขาจะให้บอกไหม ผมขอร้องนะครับพี่มังกร เห็นใจผมเถอะนะครับ พิมพ์เข้าใจผมผิด ผมกับเปาไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ อันนั้นคุณต้องบอกพิมพ์เองนะครับ ผมว่าให้เวลาเธออยู่กับตัวเองก่อน คุณคุยกับเธอตอนนี้ไม่เข้าใจหรอกครับ ยายพิมพ์ค่อนข้างหัวรั้น เชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้คงต้องให้เวลาเธอหน่อย ให้เธอได้คิดทบทวนและอยู่กับตัวเองครับ หากคุณโผงผางไปตอนนี้ อาจจะเตลิดไปกันใหญ่ เชื่อผมนะ มังกรแนะนำครับ ทันเศร้าใจมากที่เรื่องราวเป็นแบบนี้ มันคือความผิดผมด้วยครับ ที่ช่วงนี้มุ่งแต่ทำงานจนอาจจะละเลยเธอไป ทำให้เธอคิดมาก ขอบคุณพี่มังกรมากนะครับ ครับ ยินดีครับ หากเป็นเวลาที่เหมาะสม ผมจะบอกคุณนะครับ ระหว่างนี้คุณเองก็ต้องทบทวนดูว่า คุณอยู่ได้ไหม ถ้าคุณขาดพิมพ์ไปจริงๆ แล้วตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง จะได้ปรับตัวเข้าหากันใหม่นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าทั้งชีวิตของผม คือพิมมาดาคนเดียวครับ พี่มังกรเชื่อใจผมได้ ครับ ผมเชื่อครับ แต่คนที่คุณจะต้องทำให้เธอมั่นใจ นั่นก็คือพิมพ์ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมขอตัวขับรถก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่มังกร ขอบคุณมากนะครับ ทันค่อยเบาใจที่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าคนที่เขารักอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยณบ้านพักตากอากาศ พิมดาเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด เธอเดินทอดอารมณ์ไปเรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น ระวังหน่อยนะครับ ช่วงนี้แมงกะพรุนเกยตื้น อาจจะเหยียบได้นะครับ ยังไม่ทันที่จะสิ้นเสียงของชายคนนั้น โอ๊ย พิมดาร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะเธอโดนแมงกะพรุนเสียแล้ว คุณเป็นอะไรไหม ชายหนุ่มร่างกำยำดูคมเข้มหน้าตาหล่อเหลาเข้ามาพยุงเธอ เขาพาพิมดาไปยังโขดหินริมฝั่งทันที เจ็บค่ะ โอ๊ย ตรงขาของพิมดามีร่องรอยหนวดแมงกะพรุนอยู่ สรันจับขาของพิมดาให้อยู่นิ่งๆ เพื่อลดการกระจายของพิษแมงกะพรุน จากนั้นเขาจึงล้างแผลและนำหนวดแมงกะพรุนออก โดยใช้น้ำอัดลมราดลงบนแผลที่ถูกแมงกะพรุนต่อย เขารีบอุ้มพิมพ์ไปยังบ้านของเขาที่อยู่ใกล้เคียง จากนั้นก็ให้กินยาแก้ปวด เขาดูรอยแผลของพิมดาแล้วจึงทายาเพื่อบรรเทาอาการคันและบวม ขอบคุณนะคะ พิมดาซึ้งใจที่เขาดูแลเธออย่างดี ยินดีครับคราวหลังต้องระวังนะครับ ไปครับ ผมไปส่งที่บ้าน บ้านคุณอยู่ตรงไหน ชายหนุ่มถาม อยู่ข้างๆคุณเนี่ยค่ะ อ๋อ งั้นไปครับ เดี๋ยวผมพยุงไป คุณเดินไหวใช่ไหมครับ พิมดาพยายามที่จะก้าวเดิน แต่ด้วยอาการที่ปวดแสบนั้นทำให้เธอเดินไม่ไหว ชายหนุ่มจึงโอบไปที่เอวและอุ้มเธอไป ผมขออนุญาตอุ้มคุณไปนะครับ สรันอุ้มพิมดาไป แล้วเดินไปส่งที่บ้าน คุณพิมพ์ คุณพิมพ์เป็นอะไรคะคุณสรัน แจมรีบเดินเข้ามาดู โดนพิษแมงกะพรุนนะครับ แต่ค่อยทุเลาลงแล้ว ฝากป้าแจมดูแลต่อนะครับ ผมรบกวนคุณพิมพ์ไม่นานครับ เดี๋ยวค่ะ คุณสลันใช่ไหมคะ พิมพ์ขอบคุณมากนะคะ ยินดีครับคุณพิมพ์ หญิงสาวที่สวยดุจดังออกมาจากนิยายทำให้สรันแทบละสายตาไม่ได้ ผมขอตัวก่อนนะครับ เขาขอตัวกลับบ้าน รอยยิ้มของหญิงสาวนั้นช่างตึงตาเขามาก ทำให้โลกทั้งโลกดูสดใสไปหมด คุณพิมพ์เจ็บไหมคะ ขอบคุณคุณสลันมากๆนะคะ แจมพูด สลันยิ้มให้แจมกับพิมพ์ จากนั้นเขาก็เดินจากไป เมื่อพิมพ์นอนพักในห้องนอน กมลกับพี่จิตตาก็เดินทางมาถึงพอดี ไหนไหนแจมยายพิมพ์อยู่ไหน คุณพิมพ์นอนอยู่บนห้องค่ะ เผอิญว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ฮะ อุบัติเหตุ ลูกฉันเป็นยังไงบ้าง พี่จิตตารีบร้อนขึ้นไปดูพิมมาดา พิมพ์ เป็นไงบ้างลูก แม่ พิมมาดางัวเงียตื่นขึ้นมา หนูเป็นไงบ้าง เจ็บตรงไหน พิมพ์โดนแมงกะพรุนนิดหน่อยค่ะแต่ดีขึ้นแล้วค่ะคุณสลันช่วยไว้ค่ะแม่ ไหนๆโอ้ยแดงเชียวยายพิมพ์เอ้ยแผลน่าจะเริ่มยุบแล้วนะพักผ่อนหน่อยนะลูก ลูกในท้องจะได้พักด้วย พิมมาดายิ้มให้พิจิตาและกมลที่ยืนอยู่ข้างๆ แม่กับพ่อก็เดินทางมาเหนื่อยๆพักผ่อนด้วยนะคะ ชายหาดมีแมงกะพรุนเยอะต้องระวังนะคะพิมมาดาเตือน จ้ะลูกลูกพักเถอะ พ่อกับแม่จะไปเก็บของแล้ว เราสองคนจะมาอยู่ดูแลลูกที่นี่นะ ขอบคุณนะคะพ่อแม่ พิมมาดายิ้มกลืนน้ำตาไม่ให้ไหลเธอไม่อยากให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจ นอนเถอะลูกทั้งคู่ก็ออกจากห้องไป เช้าวันรุ่งขึ้นสลันก็แวะเวียนมาดูอาการของพิมมาดาอีกครั้งเขาเจอกับกมลและพิจิตราเขาจำได้ทั้งสองชอบมาที่นี่บ่อยครั้ง แต่น่าแปลกที่เขาไม่เคยเจอพิมมาดา สวัสดีครับคุณลุงคุณป้ามาพักร้อนเหรอครับใช่ สบายดีนะพ่อหนุ่มนะ สบายดีครับผม อยู่ทานกาแฟกันก่อนสิ ขอบคุณครับคุณลุงผมจะมาดูคุณพิมพ์นะครับเมื่อวานเธอโดนพิษของแมงกะพรุนวันนี้น่าจะยังมีอาการอยู่หน่อยๆยายพิมพ์นั่งอยู่ในบ้านนั่นแน่เข้าไปดูสิ ขอบคุณครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกับท่านใหม่ เชิญเชิญเชิญพ่อหนุ่ม ชายหนุ่มหน้าตาดีนิสัยดีคนนี้ความจริงกมลหมายมั่นปั้นมืออยากให้ครองคู่กับพิมมาดา แต่ลูกสาวกลับมีคนรักอยู่แล้วเขาเลยคบหาเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงที่สนิทสนมคุ้นเคยกัน สวัสดีครับคุณพิมพ์อาการดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นมากแล้วค่ะพิมพ์ต้องขอบคุณคุณสลันจริงๆนะคะถ้าคุณไม่อยู่ตรงนั้นพิมพ์คงจะแย่แน่เลย ครับผมยินดีครับ ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นานพิจิตตาก็เดินมาหากมล ดูน่ารักดีนะคะคุณ เสียดายลูกเรามีคู่เสียแล้ว ก็ไม่รู้ยังไงนะ ผมว่า ยายพิมพ์กับทันน่าจะมีปัญหากัน ไม่งั้นลูกสาวเราไม่หนีมาอย่างนี้หรอก หนีมาเหรอคะ ใช่วันก่อนทันไปตามหาพิมพ์ที่บ้านผมไม่ได้บอกคุณไม่อยากให้ไม่สบายใจ แต่ก็นะสามีภรรยาก็ต้องให้เขาเรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันและปรับความเข้าใจกันเอง เราก็มีหน้าที่แนะนำในตอนที่เขาต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละ ถึงกมลจะรักและห่วงลูกสาวขนาดไหนแต่เขาก็เข้าใจวิถีของสามีภรรยาดี บางอย่างต้องเรียนรู้และต้องให้เวลาทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากันเอง เขาคอยดูอยู่ห่างๆ พิจิตตามองดูลูกสาวแล้วถอนหายใจสรันยังคงไปมาหาสู่พิมมาดาทุกวันจนทั้งคู่สนิทสนมกันเวลาผ่านไป2 อาทิตย์ทันทนไม่ไหวที่ต้องรอคอยอย่างไร้จุดหมายเขาเดินทางไปหามังกร พี่มังกรครับผมขอร้องเถอะครับบอกผมเถอะผมไลน์ไปหาพิมพ์ทุกวันเธออ่านแต่ไม่คิดจะตอบผมเลยสักคำ ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับ ผมขาดพิมพ์ไม่ได้พี่มังกรช่วยผมหน่อยได้ไหมครับมังกรมองน้องเขยแล้วยิ้ม ได้ครับครอบครัวผมมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่ประจวบผมจะส่ง location ให้คุณนะครับ ผมว่าคุณน่าจะรู้ใจตัวเองจริงๆแล้ว ขอบคุณนะคะพี่มังกร เมื่อได้ที่อยู่เขาก็รีบกลับบ้านและจัดเตรียมกระเป๋าเพื่อเดินทางไปหาภรรยาในทันที เมื่อเขาเดินทางไปถึง เขาก็เห็นสรันกับพิมดาอยู่ที่กลางสวน พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และในระหว่างนั้นแจ่มก็เดินมาหาสรันราวกับมีเรื่องอะไรสักอย่าง สรันเดินเข้าไปในครัวและหยิบหลอดไฟเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ ทันมองดูอยู่ห่างๆแต่เขาชักจะเริ่มทนไม่ไหวเมื่อเห็นความสนิทสนมของพิมดาและสรันเขาจึงรีบเดินขึ้นไปพอเดินเข้าไปในบ้านก็เจอกับสายตาของสรันที่มองหญิงสาวยังมีความหมายพิมมาดาเองก็ยิ้มให้กับเขาสรันไม่พอใจอย่างมากไฟหึงเข้ารุมเร้าเขาอย่างจัง พิมพ์เขาเดินเข้าไปกอดภรรยาและมองชายหนุ่มที่กำลังเปลี่ยนหลอดไฟอยู่เขาดึงเธอออกมาข้างนอก พิมพ์ผมขอโทษนะ คุณเข้าใจผมผิด ผมกับเปาไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าเจ้านายกับลูกน้อง ตลอดเวลาที่คุณหนีผมมา ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ผมไปอ้อนวอนพี่มังกรเขาถึงยอมบอกที่อยู่คุณพิมมาดาตกใจที่ถูกสวมกอดแต่เมื่อหันไปและเจอหน้าของสามีน้ำตาเธอก็เริ่มคลอ ทันคุกเข่าลง พิมพ์ขอโทษนะที่ผ่านมาที่ผมทำแต่งานไม่มีเวลาให้คุณ คุณให้โอกาสผมนะผมขอโทษจริงๆ พิจิตตากับกมลมองดูทั้งคู่อยู่ห่างๆ พ่อว่ายายพิมพ์จะให้โอกาสทันไหม ก็ต้องลองดูกันไป เราก็ดูแลเขาอยู่ห่างๆนี่แหละให้เขาได้จัดการปัญหากันเอง ในอนาคตปัญหาใหญ่ๆกว่านี้มีอีกเยอะ ต้องรอให้เขาหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองนั่นแหละแม่ ทั้งคู่จ้องมองลูกและตัดสินใจเดินไปที่สวนหน้าบ้าน ใจหนึ่งก็ห่วงแต่อีกใจเขาคิดว่าพิมมาดาเป็นผู้ใหญ่พอที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้วส่วนสรันเขารู้อยู่แล้วว่าพิมมาดามีเจ้าของและท้องอยู่เขารู้ข่าวจากกมลแม้จะแอบชอบหญิงสาวแต่ก็รู้ว่าไม่ควรเขาจึงมองดูทั้งคู่ และยิ้มด้วยความยินดี ป้าแจมเสร็จแล้วนะผมขอตัวก่อนนะครับหิวข้าวแล้วเขาใช้มือลูบไปที่ท้องตัวเองแล้วยิ้ม ค่ะขอบคุณนะคะคุณสรันป้าแจมยิ้มให้สรันเดินออกจากบ้านไปส่วนพิมมาดาหลังจากที่ฟังทันพูดก็น้ำตาไหล ครึ่งหนึ่งก็เชื่อ อีกครึ่งก็ยังไม่มั่นใจ พิมจะให้โอกาสคุณก็ได้ค่ะ พิมจะลองดู ผมดีใจมากเลยนะพิมพ์ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำให้คุณกังวลใจอีก ส่วนคุณเปาเธอก็มีคนรู้ใจอยู่แล้วข้อนี้คุณตัดออกไปได้เลย ผมกับเขาไม่มีอะไรจริงๆคุณเชื่อผมนะ ค่ะ พิมจะเชื่อคุณ พิมมาดายังปิดเรื่องที่ตัวเองท้องอยู่ ทันดีใจมากเขาสวมกอดภรรยาไว้แน่น เช้ารุ่งขึ้นพิมมาดาตื่นแต่เช้าไปเดินเล่นที่ชายหาดส่วนทันก็นอนหลับอยู่เขาเพลียจากการคอเคลียร์ภรรยาเมื่อยามค่ำคืนที่ผ่านมา เอ้า คุณสรัน ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ พิมพ์ทักทายเพื่อนบ้านตามปกติ ครับ คุณพิมพ์ออกมารับลมเหรอครับ ใช่ค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ลูกจะได้สดชื่นด้วย เธอลูบไปที่ท้อง ยินดีด้วยนะครับ ที่คุณกับสามีเข้าใจกันแล้ว ตลอดระยะเวลาที่เขาพูดคุยกับพิมพ์ เธอมักจะระบายความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจให้ฟังอยู่เสมอ ขอบคุณนะคะ ในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ที่ชายหาด มีสายตาหนึ่งกำลังลุกเป็นไฟอยู่ที่หน้าต่างห้องนอน ทันมองดูทั้งคู่สนิทสนมกันมาก เขาไม่รอช้า รีบเดินดิ่งจากห้องลงมา แล้วไปกระชากเสื้อของสรันพร้อมกับผลักเขาล้มลงไป คุณจะทำอะไรคะคุณทัน ก็มันมาข้องแวะกับภรรยาคนอื่น จะให้อยู่เฉยได้ยังไง คุณทันอย่าค่ะ พิมพ์เข้าไปจับที่กำปั้นของสามีที่กำลังจะเหวี่ยงไปที่หน้าของชายหนุ่ม แรงเหวี่ยงทำให้พิมมาดาล้มลง นี่คุณอย่าทำแบบนี้สิครับ ไม่เข้าใจไม่พอใจอะไรก็คุยกันดีๆ ผมสรันไม่คิดที่จะข้องแวะกับภรรยาคนอื่นหรอกครับ ผมมีคุณธรรมพอ แล้วยิ่งคุณพิมพ์ท้องอยู่ด้วย คุณต้องทนุถนอมเธอสิครับ ท้อง คุณพูดอะไรนะ พิมพ์ท้องเหรอ ถอยไป เขาผลักสรันออกห่างจากภรรยา ค่ะ พิมพ์ท้อง ที่อารมณ์ฉุนเฉียวน่าจะเพราะอาการที่ไม่สบายตัวด้วย พิมพ์ขอโทษนะคะ ที่พิมพ์ไม่ได้บอกคุณ แล้วพิมพ์ก็ขอโทษด้วย ที่มองคุณกับคุณเปาผิดไป คือพี่บังกรบอกพิมพ์แล้วค่ะ ว่าคุณเปามีคนรักแล้ว คุณสรัน พิมพ์ขอโทษแทนสามีด้วยนะคะ ทันมองไปที่สรัน ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่อารมณ์ร้อนไปหน่อย ผมขอโทษนะครับ คุณสรัน เขาจับมือสรันให้ลุกขึ้น จากนั้นก็พยุงภรรยาขึ้นอย่างทนุถนอม ระหว่างนั้นเปาวลีก็เดินมาพอดี เอ้า พี่สรันมาอยู่ที่นี่เอง เปาเดินตามหาแทบแย่ คุณทัน คุณพิมพ์ เธอมองไปที่สองสามีภรรยาด้วยความแปลกใจ คุณเปามาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย คือเปามากับคุณมังกรนะคะ แล้วก็เปาก็เป็นน้องสาวของพี่สลันค่ะ ไม่คิดว่าบ้านเราจะใกล้กันอย่างนี้นะคะ เปาพูด พี่มังกรมากับคุณเปาได้ยังไงอะคะ พิมมาดาเป็นฝ่ายถามขึ้น คือพี่กับคุณเปาคบกันได้สักพักแล้วแหละ ที่พี่ถามพิมพ์ไง ว่าดูแน่ชัดแล้วนะ ว่าที่คิดอะจริงหรือเปล่า พิมพ์ก็มัวแต่โวยวายร้องไห้อย่างเดียวเลย พี่ก็เลยไม่ได้บอก แล้วไปคบกันตอนไหนอะคะทำไมพิมพ์ไม่รู้เลย คือพี่ติดต่องานผ่านคุณเปาน่ะ ก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆ จนมาถึงตอนที่พิมพ์เข้าใจผิดนั่นแหละ พี่อยากรู้ว่าจริงไหม ก็เลยลองคุยกับคุณเปาจนสานสัมพันธ์ และรู้แน่ชัดว่า คุณทันกับเปาไม่มีอะไรกันจริงๆ เราก็เลยตกลงคบหาดูใจกันดูน่ะ จริงเหรอคะพี่มังกร พิมพ์ดีใจจังที่พี่จะมีคนดูแลแล้ว พิมพ์ขอโทษนะคะ คุณเปาวลีสำหรับเรื่องที่ผ่านมาที่พิมพ์ทำตัวไม่น่ารักอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณพิมพ์ เปาไม่ได้คิดอะไร ตอนนี้คุณพิมพ์กับคุณทันเข้าใจกันแล้ว เปาก็ดีใจมากแล้วค่ะ เปาวลีพูด คุณทันคะ เปายื่นเรื่องลาพักร้อนไปที่บริษัทนะคะ เปาขออนุญาตคุณด้วยนะคะ ทันยิ้มอย่างยินดี ยินดีครับ ว่าที่พี่สะใภ้ เปาวลียิ้มอย่างเอียงอาย ทั้งหมดก็หัวเราะกันในท่าทีของหญิงสาว ครอบครัวของทันและพิมพ์ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง สรันก็ยิ้มรับความสุขนั้นด้วย เขาดีใจที่น้องสาวมีคนดีๆมาดูแล กมลกับพี่จิตรามองดูลูกๆอย่างยินดี ส่วนมังกรก็ได้เปิดใจของเขาให้กับเลขาสาวสวย ซึ่งตัวเขาเองก็เตรียมใจไว้แล้วว่า ความรักมักจะมาพร้อมกับความทุกข์ และความเข้าใจก็จะมีความไม่เข้าใจควบคู่กันมาเสมอ เขาเตรียมใจและเตรียมพร้อมรับกับความรักครั้งนี้แล้ว และเขาอยากให้ปาวลีเป็นรักครั้งสุดท้ายตลอดไป จบ บริบูรณ์ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara นะคะ ขอบคุณค่ะ